ไปตาฮ้อนอยู่ดอกเจ้าบ่ถอดอีหยังจักอย่าง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปตลาดตลาดสดมาตลาดลาวตลาดพี่เยาขายปลามันขายปลาสดๆจ้ะ
เสือมันดำปีเลยเลยบ่ถอด
กิโลละห้าสิบบาท
ผิดคนนะ
ได้บักหลายอะได้สิบกว่าโตเบิ่งสดๆ
หลายถือแห้ง
พี่คนทำงาน
เลยตาแป๋วๆ
ไปอย่างนี้นะ
เพิ่นถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วคั่วเรียบร้อยเราก็เอามาล้าง เตรียมทำกินได้เลยจ้ะ ก็ได้หมูสามชั้น หมูสามชั้นโลหนึ่ง
สามสั้น
บิวป้าหนิงฝากซื้อของตั้งหลายร้อยคะแนนน่ะนะ
หมูสามชั้นโลหนึ่ง
อืม
ฝากพี่เจ้าเหรอ
พะเยาเออจดไว้หลายคนมากเลย
ทุกทีว่าจะมาซื้อของวันนี้ไม่มา
บอกคุณนายนั่นไปอยู่น่ะ
หลายคน
บอกว่าโอ้พี่ก็จะซื้อบอกพรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้วนะแล้ว
เขาบอกจะมาซื้อของนะวันเนี้ย
แล้วก็ไข่จ้ะไข่
อืม
เขาจะมาจ่ายเงินพี่สิ้น
ไข่เขา
ไข่ข้าว
เดือนเนี่ย
ไข่เขาแล้วก็
ไปบอกจะเอาอะไรบอกมาเด้อแล้วเนี่ย
ไข่ห้างหัง
บักสีดา
แล้วก็เหลือ
สีดา
บักฝรั่งบัก
อยู่สามร้อยกว่าคะแนนเนี่ย
ฝรั่ง
ต้องให้จบพรุ่งเนี้ย
โอ้ย อันนี้ปิ้งไก่จ้ะ
สีดาบ้านฉัน
เหลือน้อยกว่าพี่อะพี่จะเหลือตั้งหกเจ็ดร้อยนี่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่แดง
ต้องให้จบพรุ่งนี้
มื้อนี้มีเมนูจ้ะเมนู
ต้องให้จบพรุ่งนี้น้องอาชอ
อบหมูสามชั้น
นี่ไงของกินที่ซื้อมาเป็นถุงอะแกงส้มน้อย
ปลา มีอะไรบ้างพี่จันเจ้า ไปตลาดมา
แกงส้ม
แกงส้มปลาไข่ใช่ไหมคะ
ใช่
มีอะไรอีกเนี่ย
มี
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ส้มไข่ปลา
ขนมกุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
แกงส้มปลาไข่
ยี่สิบบาทเนี่ยใหญ่เนี่ย
ปลาคือได้หลายแท้
แล้วก็มีนี่ โรตี
ขนมเบื้อง
โรตีหลงเบื้องโรตีบาทเลย
ขนมเบื้อง นี่ค่ะคนที่ไปจ่ายตลาดให้บิว
โรตีเลยวะ
โอ้ยอ่อนซ่อนแต่ปลาหาสิบบาทก็ได้หลายค่ะแถมเบื้องในโอ้ยสดคัก
นี่จะสั่งเขา
กันหัวได้ล้างที่ซื้อเป็นร้อยมั้ย
เอ้ยมากินน้ำกันได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเมนูหลายอย่าง
คุณน่ะกันต้อง.